ล่าสุดธนาธรให้กำลังใจคนไทยสงกรานต์ที่ไม่เหมือนเดิม ช่วยกันสู้โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ แกนนำคณะก้าวหน้าและอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์อวยพรเนื่องในวันสงกรานต์ ความว่า สงกรานต์แห่งการเติมความหวังและกำลังใจให้กัน เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมา สำหรับคนไทยเรา เทศกาลสงกรานต์คือเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งความปลื้มปิติยินดี เป็นช่วงเวลาที่ครอบครัว ญาติพี่น้อง ซึ่งต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินระหว่างปีได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง เป็นช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มและความสุข การกลับมาเจอกันของครอบครัว เติมกำลังใจและความหวังให้แก่กัน ทำให้สมาชิกแต่ละคนมีพลัง กลับไปต่อสู้ชีวิตใหม่ แต่สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น สงกรานต์ปีนี้ไม่ครึกครื้นเหมือนเคย เพราะตรงกับช่วงเวลาเข้าไร่เข้าเข็มของการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า พอดี ครอบครัวหลายครอบครัวไม่ได้กลับไปอยู่พร้อมหน้า และไม่ได้สังสรรค์กันอย่างที่เคยเพราะเหตุผลต่างกัน บ้างไม่ได้กลับไปเจอครอบครัว ต้องเป็นตัวแทนของคนไทย ต่อสู้กับการระบาดในนามบุคลากรการแพทย์ บ้างเป็นผู้มีความเสี่ยง เป็นผู้ติดเชื้อ หรือมีญาติมิตรเป็นคนกลุ่มนั้น ต้องแยกตัวและดูแลกันเอง รับผิดชอบต่อตัวเอง คนที่รัก และชุมชน เลือกที่จะไม่กลับบ้าน บ้างได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากมาตรการหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกันของผู้คน รายได้หาย ส่งเงินกลับบ้านไม่ได้ อัตคัด ขัดสนเกินกว่าจะสังสรรค์กับผู้อื่น สงกรานต์ปีนี้จึงไม่เหมือนเคย ผมขอให้กำลังใจคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าท่านจะเป็นบุคลากรสาธารณสุข ผู้ป่วย หรือครอบครัวผู้ป่วย ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ หรือผู้ที่พอมีกำลังทรัพย์อยู่บ้าง และพยายามช่วยเหลือเยียวยา สังคมตามแต่กำลังที่ตัวเองมี นี่คือความท้าทายของสังคมไทย วันนี้ประชาชนต้องพึ่งกันเองในการต่อสู้กับการแพร่ระบาด สงกรานต์ปีนี้จึงเป็นสงกรานต์แห่งการให้กำลังใจ สงกรานต์แห่งการแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนที่จะฝ่าความท้าทายของสถานการณ์ให้ได้ ผมและคณะก้าวหน้าเองก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ในการช่วยเหลือเยียวยาและร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ด้วยพลังและทรัพยากรที่เรามี เราขอเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา ก้าวไปด้วยกันครับ ให้กำลังใจทุกท่านอีกครั้ง สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยประชาชนจงเจริญ กกต.เปิดคำวินิจฉัยฟ้องอาญา ธนาธรอึ้ง ยังเหลือถือหุ้นสื่ออีก สิบสาม บริษัทเครือไทยซัมมิต เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานคณะกกต.ได้เผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.เรื่องการเลือกตั้ง สสแบบบัญชีรายชื่อซึ่งก่อนและหลังประกาศผลการเลือกตั้งกกต.ได้รับคำร้องว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่ กระทำการอันฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม และพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้ง สส พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม กรณีนายธนาธรเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น ในกิจการหนังสือพิมพ์ หรือสื่อมวลชนใดๆ โดยรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสส ได้รับเลือกตั้ง หรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมือง เสนอรายชื่อของตนเอง เพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ทั้งนี้กกต.พิจารณารายงานการไต่สวน ตลอดจนพยานหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องประกอบกันแล้วได้ความว่า ในประเด็นที่ หนึ่ง และ สอง นายธนาธรถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในบริษัท วีลัคมีเดียจำกัด และประเด็นที่ สาม นายธนาธรถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นใน สิบสาม บริษัท ในเครือไทยซัมมิต ประกอบด้วยบริษัทไทยซัมมิต โอโตโมทีฟ จำกัด บริษัทไทยซัมมิตออโต้พาร์ท อินดัสทรีจำกัด บริษัทไทยซัมมิต พลาสเทค จำกัด บริษัทจึงพัฒนาโฮลดิ้ง จำกัด บริษัทไทยซัมมิตเชฟคอร์ป จำกัด บริษัทไทยซัมมิตฮาร์เนส จำกัดมหาชน บริษัทไทยซัมมิตบ้านโพจำกัด บริษัทไทยซัมมิตโกลเพรส จำกัด บริษัทไทยซัมมิตออโต้เพรส จำกัด บริษัทไทยซัมมิตพีเคระยองออโต้พาร์ท อินดัสทรีจำกัด บริษัทไทยซัมมิตพีเคคอร์ปอเรชั่น จำกัด บริษัทไทยซัมมิตพีเคเค จำกัด และบริษัทไทยซัมมิตพีเคเคเอนจิเนียริ่ง จำกัด จึงเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส ทั้งนี้ในระหว่างการไต่สวนศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่านายธนาธรเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลัคมีเดียจำกัด ซึ่งประกอบกิจการสื่อสารมวลชนอยู่ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หกสอง ซึ่งเป็นวันที่พรรคอนาคตใหม่ยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ มีผลให้สมาชิกภาพ สสของนายธนาธรสิ้นสุดลงนั้น ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่านายธนาธรรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อของตนเองเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่ออันเป็นการฝ่าฝืนพรบเลือกตั้งสสพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม ตามคำร้อง จึงสั่งให้ยุติการไต่สวนและให้ดำเนินคดีอาญาแก่นายธนาธร พรบเลือกตั้งสสพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม ในประเด็นที่ หนึ่ง ส่วนประเด็นที่ สอง และ สาม ให้รอผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนเปิดคำวินิจฉัยส่วนตน สองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อย ชี้อนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรค เปิดคำวินิจฉัยส่วนตนของทวีเกียรติ มีนะกนิษฐ์กับชัชชลวร ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยที่ชี้ว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรค ระบุการกู้เงินไม่ใช่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่พิจารณา การกู้เงินโปร่งใสไม่อำพราง ส่วนลดดอกเบี้ยแม้ถือเป็นประโยชน์อื่นใด แต่ก็ไม่มีหลักฐานให้พิสูจน์ได้ว่าเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย โดยมีมติ เจ็ดต่อสอง เสียง ยุบพรรคอนาคตใหม่ ด้วยเหตุที่พรรคอนาคตใหม่ทำสัญญากู้เงินจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคสองฉบับ รวมมูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท โดยเห็นว่าสัญญากู้มีดอกเบี้ยและเบี้ยปรับที่ไม่เป็นไปตามปกติทางการค้าหรือปกติวิสัย จึงเชื่อว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการบริจาคเงินให้พรรคการเมือง และเป็นการบริจาคเงินหรือประโยชน์อื่นใด จากคนคนเดียวเกินกว่า สิบ ล้านบาท การบริจาคเกิน สิบ ล้าน ขัดต่อพรบพรรคการเมืองมาตรา หกสิบหก ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ที่รับเงินนี้มาจึงผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสอง และ กกต.สามารถขอให้ยุบพรรคได้ตามมาตรา เก้าสิบสอง นั้นทางไอลอว์ได้นำคำวินิจฉัยของตุลาการแต่ละคนเรียกว่าคำวินิจฉัยส่วนตนที่เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่ว่าแต่ละคนจะอธิบายเหตุผลว่าผิดหรือไม่ผิดอย่างไร โดยสองเสียงข้างน้อยที่ชี้ว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรคประกอบด้วยทวีเกียรติ มีนักกนิษฐ์ตัดสินว่าการกู้เงินของอนาคตใหม่แม้จะเป็นการให้ประโยชน์อื่นใดเกินกฎหมายกำหนดแต่ไม่ใช่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา กับชาร์จชลวรตัดสินว่าการกู้เงินโปร่งใสไม่อำพราง ส่วนลดดอกเบี้ยแม้ถือเป็นประโยชน์อื่นใดแต่ก็ไม่มีหลักฐานให้พิสูจน์ได้ว่าเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่ ล่าสุดเพจอนาคตใหม่ย้อนอดีตธนาธรทัวร์อีสานช่วงสงกรานต์ พบไม่ใช้ควายไถนาไม่มีการลงแขก เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน เพจ เฟซบุ๊ก อนาคตใหม่ได้โพสต์ข้อความย้อนอดีตช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อสองปีที่แล้ว ธนาธรอนาคตใหม่ไปหลายจังหวัดอีสานโดยระบุว่า ดอกคูณเหลืองตระการเสียงแคนกังวานแว่ว ปีนี้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ลูกหลานคนอีสานคงไม่ได้กลับไปเห็น คงไม่ได้กลับไปได้ยินเพราะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องยกเลิกการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในทุกพื้นที่ นอกจากนี้ช่วงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ซึ่งโดยปกติจะเป็นวันหยุด เป็นโอกาสให้ครอบครัวญาติมิตรได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หากแต่ปีนี้ยังคงเป็นวันทำงานตามปกติ เราจึงขอนำภาพความสนุกสนาน ความประทับใจ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อสองปีที่แล้ว ที่ยังอยู่ในความทรงจำมาให้ได้ชมกันแทน ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พร้อมทีมงานอนาคตใหม่ เดินทางไปพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัด ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายในเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ ตะลุยไปตั้งแต่หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ และมาปิดท้ายที่นครราชสีมา ระหว่างการเดินทางธนาธร แวะเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น แม้ตอนนั้นพรรคอนาคตใหม่จะเพิ่งยื่นจดจองชื่อพรรคได้เพียงหนึ่งเดือน ยังไม่ได้เป็นพรรคอย่างเป็นทางการเสียด้วยซ้ำ แต่ก็มีคนรู้จักเข้ามาทักทายธนาธรและให้กำลังใจทีมงานเป็นจำนวนมาก